ปีขานกับปีเถาะค่ะ ปีขานกับปีเถาะนะคะ สิ่งที่อยากให้ดูแลตัวเองมากๆในช่วงนี้คือเรื่องของอาการป่วยใจ
อืม
ซึมเศร้า
เสือกับกระต่าย
ใช่ ทั้งสองปีนี้ป่วยใจซึมเศร้า คิดเยอะ คิดไม่ตก คิดวนไปวนมา
อืม
นะ แล้วก็เหมือนหาทางออกไม่ได้ตรงนี้
ครับ
อืม
แนะนำเลยค่ะ ไดอารี่มาหนึ่ง
อืม
จดไปเลยปัญหาอะไรบ้างเรียงมาทีละข้อ อันไหนแก้ได้แก้ไปก่อน อันไหนแก้ไม่ได้ค่อยไปหาคนปรึกษา แต่ดูแล้ว
อืม
คนปีขานจะหาที่ปรึกษายาก เพราะว่าไปกันคนละทิศคนละทาง
อืม
แต่ว่าคนปีเถาะมีเพื่อนที่ดีให้ความคิดเห็นทุกอย่างตรงเป๊ะ แต่ใจคุณไม่ยอมรับ
อืม
แค่
อืม
อืม
นั้นเอง เพราะฉะนั้นเปิดใจตัวเอง แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาบางอย่างมันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายอะค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็จะเจอทั้งเรื่องของงานเนาะใครที่มีปัญหาเรื่อง
ครับ
อืมอืม
งานก็จะได้ ใครที่มีปัญหาเรื่องความรักอยู่ตาสว่างหน่อย
อืม
เดี๋ยวคนใหม่ก็เข้ามา
นี่
เนาะ แนะนำนะคะให้ไหว้พญานาคองค์สีทองนะคะ มีลูกแก้วสีขาว
อืม